วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิน ฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะ คิน ฐิติเดี๋ยวจะมารีวิวเป็นตลับพระผงของขวัญวัดปากน้ำนั่นเองนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ ความเรียกว่า unique ของเขาก็คือการขัดเงาทั้งใบนะคะ ก็เท่คลาสสิกสวยสุดๆนะคะ คิน ฐิติชอบมากๆมากๆนะคะ ก็ใบนี้แล้วก็สภาพดีด้วยแล้วทองเน้นๆเลยนะคะ ก็งานขัดเงาอาจจะแบบแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ความมันเป็นงานขัดเงานะคะ มันก็จะคล้ายๆกับพวก กระเป๋านะคะที่เป็นแบบ วินเทจนะคะ ก็จะมีอาจจะมีรอยบ้างนะคะ ตามปกติแต่ว่ารอยพวกนี้ก็คือความแบบเป็นเสน่ห์ ในความคิดของคินนะคะ ก็คือเสน่ห์ของแบบตลับนั่นเองนะคะ แต่ว่าน้องไม่โฟกัสเลยรอบรอบนี้ น้องดื้อมาก แต่ว่ามันเป็นงานขัดเงาทั้งใบอย่างนี้เลยนะคะ ก็ด้านข้างของเขาก็ปิดสนิทดีนะคะ ชื้อ เอ๊ะทำไมโฟกัสยากจัง เดี๋ยวคินพยายามปรับให้น้องมันโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ ก็ อาจจะดูยากหน่อยนะคะ เพราะด้วยความที่มันเป็นงานขัดเงา แล้วมันสะท้อนนะคะแสง แล้วตลับของเขาก็จะมีหมุดนะคะ มีหมุดด้าน เอาไว้เปิดปิดตลับเช่นกันนะคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยแน่นมาก แอบแน่นจริงๆนะคะ แล้วเขาปิดสนิทด้วยนะคะใบนี้ แล้วด้านบนนะคะก็มีบ่า อาร์มเล็กๆอย่างนี้นะคะ สวยๆน่ารัก แล้วก็ห่วงของเขาก็อยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ แทบไม่มีรอยบิดนะคะ ชึบ ด้านบนก็ปิดสนิทเช่นกัน แอบรีวิวยากนะคะ ใบแบบขัดเงา <laughs> แล้วเป็นใบสี่เหลี่ยมด้วยทั้งหมดแสบตาเลย ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับของเขาก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ หลอดบานพับดี checklist นะคะ checklist นี่ค่ะ แล้วด้านหลังนะคะ ก็เป็นงานขัดเงาทั้งใบเลย เดี๋ยวลองปรับแสง ชึบ ด้วยความที่เขาแบบเป็นงานขัดเงาอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะมีรอยบ้างเป็นตามปกตินะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าในความคิดของคินคินรู้สึกว่ามันดูวินเทจดีนะคะ ก็เลยชอบ และเป็นหน้าจอสี่เหลี่ยมตรง แบบหน้าจอตรงสุดฮิตด้วยนะคะ แล้วก็ขนาดนะคะ ลืมบอกนะคะว่าด้านในเนี่ยก็จะมีลิ้นแบบนี้ด้วยนะคะ ลิ้นกั้นระหว่างตรงหลอดอ่าหลอดหมุดตลับนะคะ กับที่วางพระนะคะ ซึ่งใบนี้นะคะ เปิดค่อนข้างยากก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ แต่ว่าบานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะคะ ก็สภาพสวยด้วย แล้วก็ขนาดด้านในนะคะ ความกว้างจากด้านซ้ายไปด้านขวานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เซน ความสูงนะคะ จากตรงฉากกั้นนะคะ ลงมาด้านล่างเนี่ยก็อยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า เซนนะคะ แล้วส่วนความ กว้างที่หน้าจอนะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เซนแล้วก็ความสูงที่หน้าจอนะคะอยู่ที่ สอง เซนนะคะก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ตลับปากน้ำนะคะตลับพระปากน้ำจะเป็นเหมาะกับการรองยางขึ้นหน้าพลาสติกนะคะก็เอาไว้เพราะเป็นพระเนื้อผงด้วยนะคะก็รองยางก็จะ safe หน่อยนะคะแต่ว่าท่านไหนนะคะที่ชอบแบบเอ้ยอยาก เหมือนเราใส่เป็นแบบใส่ activity อะไรต่างๆนะคะจะเลี่ยมกันน้ำก็ได้แต่ว่าต้องเผื่อขนาดเอาไว้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วใบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าทองเน้นๆเลยนะคะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ ยี่สิบจุดสามศูนย์ กรัมนะคะก็หนักจริงหนักเลยนะคะก็ท่านไหนสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะหรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะสอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะก็ร้านเรานะคะอยู่ชั้นสามห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะก็เผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำหรือมาลองตลับมาแวะแวะมาพูดคุยและเปลี่ยนกันนะคะก็ยินดีให้บริการมากๆเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะก็วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ